อว คืออะไรอ่ะ มีเพื่ออะไรนะ
เราจะเปลี่ยนแปลงการศึกษาให้เข้าถึงเยาวชนและคนไทยมากขึ้น เริ่มต้นที่ค่าสมัคร TCAS ฟรี สนับสนุนทุนค่าเล่าเรียนมากมาย และให้ทุกคนอยากเรียนต้องได้เรียน เราจะเปลี่ยนมหาวิทยาลัยไม่ใช่แค่สอน แต่เปลี่ยนให้เข้าใจเยาวชนมากขึ้น ผ่านโครงการ University Wellness ที่พร้อมให้คำปรึกษาทั้งเรื่องชีวิตและอาชีพในอนาคตให้เรียนดีมีความสุข สร้างการเชื่อมต่อระหว่างมหาวิทยาลัยและเอกชน ให้เยาวชนได้มีโอกาสในการทำงาน มีรายได้ เปลี่ยนคุณภาพชีวิตตนเองและครอบครัว มหาวิทยาลัยจะไม่ให้แค่การศึกษา แต่จะเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น เพราะการเรียนเปลี่ยนชีวิต เราจะเปลี่ยนความรู้ให้ใครๆก็เข้าถึงได้ ให้ความรู้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัว และสร้างแรงบันดาลใจแห่งการเรียนรู้สู่ทุกคน เปลี่ยนเทคโนโลยีอวกาศ สู่อากาศที่ดีกว่า โดยใช้ข้อมูลจากดาวเทียม THEOS 2 แก้ปัญหาประเทศด้านสิ่งแวดล้อม ทั้งน้ำท่วม ภัยแล้ง ฝุ่น PM 2.5 รวมถึงการเกษตร เพื่อเปลี่ยนคุณภาพชีวิตทุกคน อว ในวันนี้ไม่ใช่แค่ดูแล แต่จะเดินไปด้วยกันกับนักวิจัย ด้วยโครงการที่จะพัฒนาแพลตฟอร์มที่รวบรวมงานวิจัยทำให้ค้นหาและทำงานได้อย่างรวดเร็ว เปลี่ยนนวัตกรรมการเกษตรสู่ผลผลิต สู่การทำงานที่ดีขึ้น ให้คุณภาพชีวิตเกษตรกรมั่นคง และยิ้มได้ กระทรวงอว กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม พร้อมรับฟังทุกปัญหา สร้างความเปลี่ยนแปลง ผลักดันทุกนโยบายเพื่อทุกคน และสร้างคุณภาพชีวิตของคนไทยให้ดีขึ้น และเปลี่ยนประเทศให้ดีกว่าเดิม อว for All อว for Everyone.